ขอกราบสวัสดีนะครับผม กระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาดูเขายกยอนะครับผม น้ำแห้ง ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม โดยกับผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ก็มาดูเขาจับปลากันนะครับผม สระน้ำแห้งก็เลยมาดูปลานะครับผม นี่นะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม สุดยอดครับผม ปลาโต มันๆ โอ้โห ยกแต่ละทีนะครับผม ยกแต่ละทีก็มีครึ่งโลนะครับผม ไม่มีมากครับผม กระผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม วันนี้ก็มารับชมการยกยอนะครับผม โดยวิถีชีวิตบ้านนอกคอกนาก็เป็นแบบนี้นะครับผม น้ำแห้งก็จับปลากัน ได้เยอะได้น้อยก็แบ่งกันไปกินนะครับผม
เดี๋ยวไปเอาเหล้าก่อน ไปเอาเหล้าก่อน
โอ้โห สุดยอดครับผม กับผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะช่วยเขาลงจับปลาก่อนนะครับผม แค่นี้นะครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับผม โดยกับผมเซียนโป้ในช่องหาทำไปเรื่อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยนะครับผม ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ